สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ตัดขาดพระเอก ว่าที่เรือนหอกีฟ ดราภดา ตัดขาดน้องสาว ชาตินี้ไม่นับญาติ หากจะพูดถึงนางเอกปากร้ายปากแดงที่แจ้งเกิดจากวิกเจ็ดสี ตอนนี้ได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระและได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่ม พระเอกดังจากช่องเจ็ด สำหรับสาวกีฟ ดราภดาหรือบูม กิตก้อง ที่ตอนนี้ความรักของทั้งคู่นั้นได้เดินทางไปอย่างสวยงามและดูราบรื่น ไม่ได้มีอะไรติดขัด แต่เมื่อครั้งก่อนนั้นสาวกีฟได้เกิดดราม่าครั้งใหญ่ตัดขาดกับครอบครัวขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้ง หลังจากที่สาวกีฟยืนยันชัดเจนว่าไม่ปลื้มหนุ่มพอชอย่างแรง เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายนั้นไม่ได้ให้เกียรติน้องสาว แถมยังเคยหักอกจนน้ำตาเช็ดหัวเข่ามาแล้ว แต่สุดท้ายนั้นน้องสาวก็ไม่เข็ดกลับไปคบกันอีกรอบ ซึ่งรอบนี้สาวกีฟนั้นถึงขั้นลั่นวาจาไม่ขอยุ่ง อยาก return กันก็ตามสบาย ต่างคนต่างอยู่ ซึ่งกีฟนั้นได้เผยว่าตอนนี้ตัดขาดความสัมพันธ์การเป็นพี่น้องกับน้องสาวไปแล้ว และไม่มีให้แม้กระทั่งโอกาส ซึ่งต่อจากนี้ไม่ขอนับญาติด้วยตลอดชีวิต ตัวเขาเองนั้นก็ไม่เคยที่จะติดต่อมา และข่าวข่าว IG ก็ไม่ได้ติดตามกันแล้ว และที่ทราบว่าบางเวลานั้นก็มีเพื่อนมาบอก อย่างที่ไม่นานมานี้ เขาก็ได้ขอให้คุณแม่ไปทานข้าวด้วย ก็โอเค คุณแม่ก็ไป แต่เขาขอมาแม่ไม่ได้ชวน เราก็ไม่ได้ที่จะอยากจะไปอะไร ถ้าถามว่ายังเป็นห่วงน้องอยู่ไหม สาวกีฟก็บอกว่าไม่สนอะไรแล้ว คือเวลาเรารักใครเราก็รักมากห่วงมาก แต่ถ้ามันถึงจุดหนึ่ง มีเหตุผลที่เราที่จะต้องทิ้งไปเราก็ทิ้งเลย ต่อให้มีสายเลือดเดียวกันผูกพันกันมา10 ปีก็ไม่ได้ช่วยอะไร จริงๆสาเหตุหลักไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพอชมันเกี่ยวกับนิสัยส่วนตัวของเด็กคนนั้นมากกว่า สิ่งที่เขาทำมันรุนแรงกับสภาพจิตใจของเราเหมือนกัน และก็เคยให้โอกาสไปแล้วครั้งหนึ่ง และความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่กับเกรซเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งสาวกีฟนั้นก็ได้บอกว่าปกติกีฟก็จะเจอกับคุณแม่และคุณพ่อบ่อย แต่อีกคนหนึ่งก็ตามเทศกาล แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจ เป็นคนก็มีเหตุผลมากพอ ซึ่งไม่ใช่จะทำอะไรตามอารมณ์ อนาคตจะมาขอโทษ ขอโอกาส ไม่ต้องเจอกันก็ได้ แต่ถ้าทำกันขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องหรอก ต่างคนต่างอยู่ก็โอเคแล้ว ก็ดูแลสุขภาพให้ดี ส่วนความรักของตนกับแฟนหนุ่มนั้นก็ไปได้สวย แม้แต่ความรักที่ดีกันแล้วก็ยังมีแฟนคลับบางส่วน คอยออกมาคัดค้านว่าทั้งสองนั้นไม่เหมาะสมกัน เวลาสาวกีฟนั้นดูแรงและดูร้าย แต่ว่าแฟนหนุ่มนั้นก็ได้บอกว่าเขาได้เลือกแล้ว และไม่มีทางที่จะเอาคนไม่ดีมาเป็นแม่ของลูกแน่ๆ ตัวตนที่แท้จริงของกีฟนั้นไม่เหมือนกับที่คนอื่นเห็น ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ